สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาดูการตั้งแสงของเครื่องฉาย Epson นะครับ เครื่องนี้ สองหมื่นห้าพัน ลูเมน ค่าเช่าวันละ สองหมื่นห้าพัน ครับพี่น้อง ขอแก้ตัวเลขนี้หน่อยครับ เช่าวันละ สองหมื่นห้าพัน ครับ เครื่องราคาเครื่อง สี่ล้านบาทนะครับ พี่อเนก มงคลฟิล์มเอามาช่วย LT นะครับ ในการฉายที่จังหวัดเพชรบุรีครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังตั้งแสงนะครับ ตั้งแสงจะลองเสียงนะครับ ส่วนพิธีการทางด้านศาสนาของเจ้าภาพกำลังทำพิธีการอยู่ทางด้านวัดนะครับ พี่น้อง อันนี้หน้าตาคุ้นๆครับหล่อๆเงี้ย
ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ
นี่องค์อาจครับ เสือร้ายเสือร้ายไทยบ้านลาด
พี่องค์อาจ อ๋อ
องค์อาจครับ ผมมนูครับดูอยู่
ผมมนู
ผมดูช่องอยู่
ขอบคุณครับ เอฟ ซี ตัวยงครับหล่อๆเงี้ยยังโสดนะครับ วันนี้พี่น้อง ให้โสดหนึ่งวัน
ติดตามหนังกลางแปลงเพชรบุรีสักซุ้มด้วยนะครับ
อ่าได้ครับ
หนังกลางแปลงเพชรบุรี
โอเคนะครับ เป็นเป็นผู้ที่ชื่นชอบในหนังกลางแปลงอยู่แล้วนะครับ
ชอบครับชอบ
เพราะคราวบันเทิงศิลป์มาจากอีสานใต้นะครับ พี่น้อง นี่ก็มาไกล
นี่มาไกลมาก
มาหกร้อยโลครับพี่ อันนี้บันทึกไว้นะครับ รูปหน้าจอที่ จอใหญ่ที่สุดสามสิบแปดเมตรห้าสิบเซนครับพี่หันหน้ามานี้ก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายรูปนิ่งนะครับ นี่นะครับ คู่หูดูโอนะครับสวัสดีครับนี่ เอฟ ซี จาก มาถึงเพชรบุรีนะครับพี่น้อง เหมือนคนมาเชียร์มวยยังไงไม่รู้ครับพี่น้องนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ เครื่องฉาย Epson ก็ตัวนี้สี่ล้านบาทครับ เช่าวันละสองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง เป็นตัวใหญ่ยักษ์ยังรองแสงนะครับ บนจอสามสิบแปดเมตร ห้าสิบเซนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สระบุรีนะครับพี่น้องเฮ้ยพูดผิดครับเพชรบุรีครับ วัดดอนเต่าอิฐนะครับ อำเภอตำบลปึกเตียนอำเภอท่ายางนะครับเพชรบุรี ฉายโดยไม่ต้องปิดไฟนะครับพี่น้องไฟข้างหลังก็มีนะครับให้ดูนะครับ ไฟต้นปาล์มก็อยู่หน้าเครื่องฉายประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบต้นครับพี่น้อง ไม่ต้องปิดไฟครับสองหมื่นห้าพันลูเมนครับ ตอนนี้กำลังเซตเซตแสงเซตสี โดยพี่อเนกนะครับ ผู้จัดการเดียก็ดูเสียงพัดลมนะครับพี่น้องไม่ใช่เสียงทะเลนะครับเสียงดัง นี่ครับ เหมือนเสียงแมงจีซอนเลยนะครับพี่น้อง แฟนๆ เอฟ ซี ให้ความสนใจมากนะครับ อันนี้ก็ น้องก็ถือไฟมาครับตกบ้างอะไรบ้าง เอฟ ซี มาให้การต้อนรับอย่างหนาแน่นนะครับ เอฟ ซี เพชรบุรีครับพี่น้อง ดูแสงนะครับ โชคดีที่เรามีพันธมิตรให้ความร่วมมือร่วมใจในการฉายนะครับ หลวงตาก็เลยได้เครื่องตัวใหญ่มาลองเลยนะครับ Epson สอง สองหมื่นห้าพันลูเมนครับพี่น้องให้ดูหน้าตาของ เอฟ ซี ที่ดู บนจอ สามสิบแปดเมตรห้าสิบ ของ LT ภาพยนตร์นะครับพี่น้อง ดูครับใครรูปหล่อก็ดูเอาเองนะครับเห็นแต่ลูกตา เนี่ยครับพี่น้องเหมือนเชียร์มวยเลยนะครับ เอฟ ซี มากันเยอะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงครับที่เดินทางมาให้กำลังใจนะครับ LT ภาพยนตร์วันนี้รับใช้ทางด้านภาพยนตร์นะครับ กับจอใหญ่ใกล้กับทะเลครับพี่น้อง ฉายไม่มีปิดไฟครับ ดูไฟก่อนนะครับ ไฟต้นปาล์ม สิบกว่าต้นข้างหลังจอก็มีครับ ข้างหลังจอนู้นก็มีอีกนะครับ พี่น้องไม่ต้องปิดไฟครับ ชัดเจนแน่นอนครับ ใช้แบบไม่ต้องปิดไฟระยะฉายเจ็ดสิบห้าเมตรครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นที่ เล่าขานและก็วิจารณ์ กันให้แซ่ดเลยครับว่าไม่เคยเห็นหนังจอใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เสียงชัดเจนขนาดนี้นะครับ ผมได้เดินสัมภาษณ์แล้วนะครับ ติดตามในคลิปได้นะครับ เสาะกรามเทิงศิลป์ยินดีนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมนะครับ วันนี้เครื่องใหญ่ๆนี่ เนี่ยครับ เครื่อง สี่ล้านบาทครับพี่น้อง สองหมื่นห้าพัน ลูเมนจากอเนกสารยาหรือ เลิฟซีนีมานะครับ เอามาช่วยยิงแสงให้กับ LT ภาพยนตร์ครับสำหรับ LT นั้นมีตัวใหญ่ตอนนี้ หมื่นห้าพัน ลูเมนครับจ้อง วันนี้เป็นการโชว์นะครับฉายโชว์ระดับโลกครับ Epson ก็เลยส่ง ตัวเครื่องเข้ามาช่วยดูแลในการในภาพ ในด้านเรื่องภาพครับ ส่วนไฟล์หนังก็เป็นของ อเนกสารยานะครับ วันนี้เถ้าแก่ มาเยอะครับ เถ้าแก่เครื่องเสียงก็มา เถ้าแก่เครื่องฉายก็มาครับ เอฟ ซี มาหนาแน่นตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับ ทางนู้นก็ลิเกครับ กุ้งสุธิราชครับ ดนตรีก็ไปกินข้าวอยู่ครับ เงียบกริบเลยครับ ดนตรีเวทีไทยครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ อันนี้ก็ดูได้ทั้งดนตรีได้ทั้งเครื่องเสียงหนังนะครับ อืมนะครับ เอฟ ซี หนาแน่นครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับช่องซอกราวบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่าย ให้ชมไกลๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง Facebook อนุญาตให้ ไฟล์ไม่เกินอ่าสิบนาทีนะครับพี่น้อง ฉะนั้น ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ